สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพาทุกทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี เช้าบ่ายนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันศุกร์ค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดค่ะ แยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบเลย ตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ให้ เอฟ ซี พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดทุกวัน แต่ เอฟ ซี จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นนะคะเจจะพาไปดูวันที่ ยี่สิบเจ็ด ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ เอฟ ซี ค่ะวันที่ ยี่สิบเจ็ด จะให้เด่นรอบเช้า หนึ่ง และ ห้า รอบบ่าย หนึ่ง และ สอง นะคะ รอบเช้ามา หก สอง สี่ ห้า สอง เข้าคู่ตัวเด่น ห้า สอง สอง ห้า นะคะทุกคน มาจังๆนะคะทุกคนเวลามามาแบบน่ากลัวนะคะทุกคนเวลาหลุดหลุดแบบไม่มีเยื่อใยพี่น้องฮั่งเส็ง วี ไอ พี รอบบ่ายใจให้เด่น หนึ่ง และ สอง มา หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม เด่นมา หนึ่ง เข้าคู่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มา เจ็ด หนึ่ง วันนี้มา หนึ่ง เจ็ด นะคะทุกคนเลขเด่นประจำวันรอบเช้ามาเลขห้า รอบบ่ายหลุด นะคะทุกคนไปต่อลุ้นต่อวันที่ ยี่สิบแปด ขอให้เฮงปังๆเหมือนเดิม ถ้าชอบนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าเจได้เด่น สาม และ สอง เรามาดูความน่าจะเป็น สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม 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 หก หก สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม สี่ สี่ สาม สาม ห้า ห้า สาม สอง สาม สาม สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง หก หก สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สี่ สี่ สอง สอง ห้า ห้า สอง เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ สาม และ ศูนย์ ค่ะ สาม นะคะ สาม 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 สอง สอง สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หก หก สาม สาม เจ็ด เจ็ด สาม สาม แปด แปด สาม ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ค่ะทุกคนประมาณนี้พี่น้องวันนี้นะคะทุกคนเลขสามเบิ้ล มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลถ้าท่านชอบเบิ้ลสามสามก็ตามได้นะคะทุกคนมาดูคู่ตัวเด่นค่ะสามสองสามศูนย์ สามศูนย์ศูนย์สามสามสามสองสามสามสองสองศูนย์ศูนย์สอง สามกับศูนย์รอบบ่ายสามสามสามสองสองสามศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์สองสองศูนย์ เอฟ ซี ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่น ระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปกลับด้วยทุกๆคู่นะคะทุกท่านค่ะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือรอบละสี่คู่ เลขเด่นประจำวันศุกร์หกกับหนึ่งเบิ้ลประจำวันคือหก หกและหนึ่ง หนึ่งเลขหกกับเลขหนึ่งนี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้าสามและสองเด่นประจำวันหกและหนึ่งเป็นสามหกหกสาม สามหนึ่งหนึ่งสาม สองค่ะสองหกหกสอง สองหนึ่งหนึ่งสอง สามกับศูนย์และหกกับหนึ่งเป็นสามหกหกสาม สามหนึ่งหนึ่งสาม ศูนย์ค่ะศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ประมาณนี้นะคะทุกคนมักก็ให้ตามได้พี่น้องค่ะบ่มักบ่ชอบให้เลื่อนผ่านพี่น้อง สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะทุกคน ค่ะทุกคนค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับคู่ให้นี้เป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันและพี่น้องมีเข้ามีหลุดทุกมื้อนะคะทุกคน บ่มักบ่ชอบจับคู่ใหม่ได้เลยถ้าชอบตัวเด่นนะคะทุกท่านก็ แล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องคนเฮามักบ่คือกัน ดวงคนเราก็ไม่เหมือนกัน นะคะทุกคนค่ะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง วี ไอ พี วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันศุกร์ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีค่ะโชคโชควันมานสุขทุกคนเด้อพี่น้องสวัสดีค่ะ